นี่ ไอ้ไอ้โอ้ยตัวนี้ โอ้ย โอ้
ไอ้กี่ตัวอะตารถ
เขาลุยแล้วได้แล้วครับก่อนแล้ว
จะกินก่อนตา
นี่ตัวนี้อยู่นี่ นี่อ่ะ ไม่ช่วยไปตรงนี้ ช่วยอย่างเยอะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อยู่กับผมสาโรจน์วิถีใต้เช่นเคยนะครับผม ชีวิตง่ายๆความสุขก็หากันได้ง่ายๆนะครับ วันนี้พามาชอนปลากัดครับผมยามเย็นครับผม คนก็ครึมๆวันนี้บรรยากาศครึมๆมากันสี่คนนะครับ ก็มีผม มีน้องกิดน้องเดนและก็น้องแซมนะครับ ครับครับได้แล้ว หน่อยหน่อยหน่อย
ตุ้มเลย
ตูมหน่อยพอลงปุ๊บได้เลย เก่งจริงๆหน่อย โอ้มันจริงเอาเลยจับเลย เก่งจริงแซมนี่
จับรถเบรกได้เลย
ปึ๊บหนึ่งตัว น่า ได้แล้วกันเนอะ เดี๋ยวเราตัดลูกก้ามไปเบื่อ
ได้รถการรถใส่น้ำมาเลย
หล่อแล้วคือ นี่นี่ก็ยังเป๊ะใช่ไหม
เฮ้ยนี่การสั่งนี่กันมา
อ่าโอเค ไม่ใช่ปลีดถึงกับเพลิบ ใส่น้ำเกี่ยวใกล้อยู่นะ อ่าโอเคอันนี้น้ำไหลเลยมานี่ไป
เนี่ยคือการ เนี่ยผมจับได้หรอเนี่ย
มา จริงเหรอ ว้า
มันจับตัวด้วย
โซนก็ไปใน โซนก็ไปดูเออนั่นนิ่งๆมานั่นนะ ได้แล้ว โอนไปนู่นก็ได้ มามาเดี๋ยวไปเอาหนูก่อน แล้วตาตัดเลยไหมตักกระลุยนี่ ตักหมาก อันนี้ยายเจ้าชูยายเจ้าชูได้เลยยายเจ้าชูกัน นี่ยายเจ้าชู ติดเต็มแน่ ห้าอยากกันเลยยายเจ้าชูวันเราก็เจอกับเอ็นเลยละ นี่อ่ะ
อยู่ในจานเนาะ
อยู่ในจ่า
ก็นี่มันโอ้เจน้ำไม่ได้
อ๋อป้าเลยทีนี้จ้า มาวันถึงเที่ยงมันมันก็ช่วย นี่ งง จะไม่แต่รถที่เต้ เอาหนุ่ยนี่คิด จับในจ่าแต่รถที่ โอ้หนูที่ก็ยาวมันจริง นี่
คุณต้องจะมาอยู่
โอ้ย ต่อน็อตโอ้ยช่วยอย่างเร่งโอ้ยโอ้ช่วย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 อืมช่วยจังช่วยจัง อ๋อ น้องเด่นน้องเด่นตื้อเนี่ยเด่นตื้อหลก มาตัวจับเองนี่ ช่วยจัง นี่นะไอ้ตัวมึงเลย นี่ยกขึ้นมาที่นะ ช่วยช่วยมา ปึ๊บ
เต็ม
นี่โอ้
ไอเดน
ฮะใคร
เอ้า เรานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจับได้ไหม
เฮ้ย
มัน
ตัวลาวเลย
สองตัวเลยแป๊บเดียวนี่ ตัวอยู่เลย ปลาดากูครับ เนี่ยนี่ ปลาดากูนี่ไม่ก็เห็นหน้าแล้วนี่ นี่เห็นได้ได้ต้นนี่นี่ นี่ปลาดากูแล้วนี่ นี่ นี่นี่นี่ปลาดากูปะนี่เนี่ยที่ปลากระจบอยู่ นี่ครับผม ไม่ได้อ่ะไอ้ปลากัดปลาดากูหน้าเลยนี่ นี่แหละ
นี่
ตากเจ้านี้ดูนี่ดูในน้องนุ่มหมากเจ้านี้น่าจะไม่ตายไร
โอ้โห
โอ้โหโห
ต้องเดี๋ยวเดี๋ยว น่ากลัว
เห็นกวงเร็ว
มา
อ่าอ่ากวงเนี่ยมั่งเออตีเป็นนี่
แม่ ไม่
นะ
เหมียวนะเมียเมียจะน้องมา
ตัวเมียของแล้วอู้ตัวเมียด้วยตัวเมียด้วยนู้เอาเลยเอาเลยกันเอาเลยกัน
ด้วย บอย ได้เลย
เอาเลยกัน
มา
ตากไหม
ไม่จ่อ
อ๋อคิดจับตัวเมียเลย
เนี่ยมาบันละแต่เด้อ
โอเค มันเนี่ยทำไมตัวเมียยังตัวผู้หรือ จะฮะแต่รู้ว่านายนายได้ยังมี
โอ้
น้อยโอ้โอ้ยอันปลาน้อยอันปลากลิมเดี๋ยวเต้นอยู่นั่น
จริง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 
โอ้ปลานั้นปลาหลงนุ่นปลาหลงนุ่นติดกอปลากระเตย
นี่ปู
นี่เลยที่นี่ที่ตัวผู้
เด็กเล่นเลยวะ
ช่วยเนาะช่วยเนาะ
ดูลูกปลามันจะน้องไปเลี้ยงแตงได้
เออปลาดีเอาแล้ว มา
อยู่ต่างมา
โอ้นุ่นก็ได้
ดูหลักเล่นได้แล้วนะ
โยนมาเลยเหรอ โอ้โหอย่าลอกกะตี้เลยปลากิม อ๋อไม่ใช่ปลากิมล่อปลาดุกนุ่นนั่นก็อยากปล่อยไม่ได้โอ้ยังลุยปลาดุกนุ่นนี่เอาต้มได้กันแล้ว
อีกังอีกังอีกัง
ไหน
อีกัง
ไหนกัง
อีกังอีกังเอากันเอากัน
เออได้กังเลยอ่ะเอากันเนอะ
เอาเอาไม่
แล้วตึกได้ได้กัง
แต่กวด
มันอีกังกันตึงกันปลาดุกนุ่นนั่นกันนั่นปลากระเตยนู่นนู่นปลาตัวเมียก็ยังนู่น โอ้ย ก่อนวันเดินมาอีกัง อันนี้ปลากัดก่อน
โอ้ยอีกังกับคนเปล่า
เออนะเอาปล่อยไปก่อน
ไปก่อน ไปวันหลัง
เออได้ได้ได้
ได้แล้ว
ได้ตัวไหมนี่ตัวมาแล้วกี่ลาว
ว่าจะเจ้าเลยใช่ไหมอืมยีรีบไปล่ะปลากระเตย
อืม เออปลานี่นี่ปลานี่มันเป็นปลากัดแต่นิดนึงกันแล้ว
มันมันเหมือนปลากัดนะมัน
นั่นเลย
ทำไม
ดังไรตัวไหนเดียวบางคนเขาก็ยังอยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราเราก็จับมาเป็นนี่
เมียมากันแล้ว
ลองไปก่อนด้วยตัวนี้มาตัวปูน
โบโบโบแต่นี่โบ
จับเลยจับเลยจับเลย
โบโบ
ใส่ตีดิ อืมตารถ ใต้รูมือวางเลย
มันรุดว่าเลย
เดี๋ยวได้แป๊บเดียวตั้งหนึ่งจริงจริง เอาเอาไปกันนะน่าจะโป้แล้วด้านนี้
โบโบโบ
เอา
เลี้ยงไอ้ช่วยน้ำ
ได้ปีนเละ
แบบเจ๊คนยอม
ห้าแต่ตีปนี้จะมีมีมีกิ่งมั้ง
ไม่รู้ใกล้กลางหานี่ คุณจับ
ตัวกลางเลย
คุณจับกับมือนี่แหละ
ด้วยนะโอ้เนี่ยปลาหน้าปลาเลี้ยงนอนเอาที่ไงกลางตัวนี้ ตัวเล็กนี่เอา
ลูกปลา
ลูกปลากระเจยมันนั่นในตัว
คนจับอ๋อนี่
เออ ปีมือแต่ยาง อ๋อรวยกลางรวยกลาง
มันจับอะไรร้องเลย
รวยกลางกัน
ใช่
อืมโค้ง โอ้นุ่งกวาดปื้อ
ไม่ยอม
อียา
อย่าเลย อย่ากวาดยับยับเลย
ไม่
เป็นกอง
ไอ้แจ
ไม่
จริงเออ
มกว่าตีเดียวมันกว่างจริง
อะไรที่ยันมันอยู่ที่อันเลย
นี่ของมันเล่นตลาดเลย กูนี่เยอะ
ไม่จ่ายหรอเจ๊อันนี้ไม่มีคนเยอะตีตรงนี้
อ๋อ เดี๋ยวดิ
เห็นได้แล้ว
ไม่ได้
โอ้ลูกปลาผู้ไอ้ละรถ
อืม
อะไร
ลูกมาเด้อ
ลูกปลาผู้ตัวนี้
อ้ามเด้อเนาะเอามา
เกมเกี่ยวกัน
เอาลูกปลาไปเลี้ยงกันเลยไม่จะเบื่อ พอดูนู่นก็เดี๋ยวมันแยกกันเองมันแหละ
พอมันเติบแล้วแล้วแล้วติ้งทีนี้ไอ้นั่นเสียงหลังน้ำได้มัน ดุมได้มันช่วย
มันเราเลี้ยงเอาได้กันแล้ว
มันมันไม่แย่ง
แต่เหลือเอาตัวใหญ่ก่อน
มันไม่ก็เป็นไหนเนาะสี่
มันดังน้องอย่างปลาตะกูเนี่ยโอ้ย
ไอ้กิ๊บจับอันนี้ตักกะแตนนี่ป่าตักเบ็ด
<laughs>
จับตักกะแตน นี่หลังนี่ครับมี่
กระจับไปที่แต่ที่แต่ที่แต่น้องที่แต่น้องแล้วไม่ต้องแคบ มา
น้องนู้นแล้วครับ
ไป
หลังนี่อย่าลงถุงทักนะ
ลึกเออ
พุทปังพุท
เล็กเป็ดเฉยอะตรงกลางอันในปากปากปากกัดมันอยู่ข้างๆนี่อ๋อเหล็กโค้งมั้งแต่วันนี้น้ำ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 มันกัดกลางน้ำน้ำมันกัดโค้งมั้งเก็บกัดเก่งมั้งแหละ
เก่ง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 
อย่าเก็บ อย่าเก็บยกเอออย่าเก็บยก
นี่เป็นกัดโค้งเลยนอน
เอาตีนลายไปกันเลยเอาตีนยีบไปกันที่ เอาตีนเจิบตาไปก่อนเออไปนั่นนะไปนั่นนะไปนั่น อืมโรย
เมีย เมียเมีย
เมีย
เฮ้ยแกมปืน
เมีย
นั่นแหละที่โอ้ตัวแกมโกน
ลูกมันไม่จ่อย
มันในตัวหลูมันพี่ตัวใหญ่เบื่อน้องญาติเลวนะ
เมียเมีย
เออตัวมีก็เอามาอ๋อปลอมมาเลย
เมียเมียเมีย
ใส่ลงไปโอ้เมียตัวนู้น
เมียเมีย
โอ้เมียตัวนู้น
จับอยากนี่
โอ้มา
ไม่บอกว่า
โอ้โหนี่เอาลูกเด้งกันนะ
อ๋อ
ไม่ใช่โล่แล้ว ตัวเด้งปลากัด
จับเบื่อก็ได้
ปลากัด
อยู่ข้างอยู่แต่รถเอาอยู่ปู
ว้าว
ตัวเมีย
ปูปู
พี่ตี
ปูปู
โอ้ปูนี่แต่ว่าที่มันนั่นก่อน
มันเติบตัวนี้
เออโดดโอ้
มันเติบตีอ่ะ
จับนี่เครื่องปังจ้าจับจับจับ นี่นี่ที่เออ
แก้
อย่าแคบอย่าแคบอย่าแคบเครื่องปังจ้า ปลากัดปลาแบบนี้แหละ
ตัวเมียตัวเมีย
นี่
มาเยอะเลย
เมียได้เล็กๆกันไม่เอานี่เลยโอ้ตานู้ มา
โอ้ยุงก็
น่ะตั้งยุงตั้งดินแล้วปะเนี่ย อืมปากแต่รู้กันแม่นนี่นี่ยุงไปไหม
ครบแล้วจัง
ช่วย อืมเต็มกระปุกแล้ว เดินอะไร
ไม่ได้เลย
จับก็ทานได้
มันแล้วเกมปุ๊ด
นี่เน่ไปก็ยอมมัน นี่
โอ้
โอ้โจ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 ้เดี๋ยวเดี๋ยวจับไปดิจับไปปัจจัยนามเลยดิ
งาจันจำ
อย่าจำอย่าจำอย่าคาดไอ้เกลืองไอ้ชงไอ้ดิเอาเอามือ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 ตั้งลงไปข้างหลัง
มาต้องจับมามา
ดันดันนี่
มันทำจะเป็น
แต่นี่ทำไม
ตรงนี้มันนะเจ๊มึง
นี่น้ำมันมันก้าวมาเองนะเห็นไหม
นี่ นี่ ว้าว
เงาเลยเอาเลย
นี่เลยกระเดียวมันอยู่ในในนี่นี่
เอาเลยกวดเลยตื่นกวดเลย
ก็ได้ก็ได้เลย
เคยได้ได้แต่รู้ไหมว่า
นี่กระเดียวมันอยู่ในท้องนี่
เอาเร็ว
โอ้ตัวนี้
จริงเหรอ เอา
ดูดยาวด้วยโอ้
เดี๋ยว
เออดีไปเลยอ่ะ
ไหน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 
นี่เลยนี่เลยนี่เต็มเลย
อยู่ดิตัวนี้เลย
เต็ม
อะไรโรงมันต้อง
นั่นเด้อ
อันตัวอังแกมันตัวอังแกมันนี่นี่เออ
นอน ออกมา
จะจะไปตัก
มันจะเป็นว่างแล้ว มันจะเป็นว่างเป็นเป็นนี่น้อยๆอยู่แล้ว
อาจารย์
ว่างเย็ดเย็ดเราเราตั้มได้เราตั้มเราโลปลักอะเราโลปลักกัดมันมาอยู่
มันอยู่ในโรงโรงจีน
มันเนี่ยนี่เราแต่ว่าเราโลมันใช่ไหม เนี่ยเราแควกไปนี่แควกแควกไปไปนี่มันมาอยู่เองมันเนี่ยเนี่ยแควกไปนี่
มันมาตั้งกล้อง
มันมันนายต่ำกว้างเนี่ยทำอะไรเนี่ย
มาตั้ง
เป็นวิธีการนะปากกัดกันแล้ว
โอ้
อันนี้
มาได้เลยหลบปลาเลย
หืม ไปด้วย
เนี่ยนี่
เออไม่เอามา โอ้ ยำนี่แต่รถนี่ยังจับอยู่ ทีนี้อันนี้ปลานี่ต้นแล้ว
มัน ไม่รู้แต่ป้อมนี่ขวดไม่อะไรอะไรใจ
นั่นนะ
นี่
นี่
เนี่ย
อู้เท้าไอ้ที่ไปปลาได้ก่อนเลยปลาหนูของเรา
นี่ ไปเลย
ไอ้ปลากระเทยเห็น
ว่า
มันลูกเล็กมาเล่น
เนี่ยเมีย
เออติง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 แมวก่อนตอนนี้
เขาจำบาดร่ม
ไอ้แมวก่อน
บาดร่มตัว
มันยังตัวไม่ได้นี่มันยังตัวเล็กตัวใหญ่ลูกปลานี่เต็มเต็มบ่อยมั้ย
ใจเลย
อืม
อ่ะยี่เลี่ยม
ร้อยอยู่
ยี่เลี่ยม
นี่ริมเลยปลาอันเละ
แต่กันเลย
ปลานั่นเละเออตัวเต้าเนาะโอ้
โอ้ปู
ตัวแต่ว่า
ปูปู
ร้อยเนาะโอ้ตัว
ปูปูปู
อะ
จนเดี๋ยวปูปู
ปลาเบือปลาเบือของปลาเขาเรียกปลากัดปีนั่งไม้นี่บุนี้
โอ้ปูโอ้ปู
น้ำมันนะ
อืม
เอาเลยเอาเลย
อ๋อ
ครับ ใส่หลาใส่หลาเปิดเปิดกว้าเปิดกว้า จุ๊บเปิดเปิดตุ่มเลยนะกว้านะ <laughs> ปิด
มาแล้ว
นึกเลยอ่ะ เอา โอ้ในน้องนี่กั้นนู่นเนาะ หวังนัด
อย่างสุดจานนี่
เออ อุดมสมบูรณ์
รอยไม่รู้ก็มาต้นหรอกันนี่
มันคนมาร้อนลุย แต่รู้ว่าปลาดีน ถูกกลางก็ร้อนได้ปะเนี้ยแต่น้ำตื้นๆแบบนี้มันก็โยแน่มันโย มันไม่ใช่โยเต่ากลางๆหรอก แต่ว่าตอนมันมากัดเก่งมันมากัดกลางๆดิ
ได้อะ
ไอ้เลย
เกมเกมไม่ได้เดี๋ยวนี้
เกมอยู่นี่
นอนนอนโอ้รู้ร้องดูว่าหนูเกมแน่ช่วยแน่มากิดบอกเลยบอกเจือตารูด ไม่จ่ายนั่นอยู่ มันเกมเกี้ยวด้วยนู้น
เนี่ย
เนี่ย
เอา
เล็กๆจริงๆนะเอาโอ้ไม่ปวดกว่าที่
เอาเปิดกว้างเลยแต่รถ
เนาะ
ตัวจะพอเลย
เออเออไม่ก้าวตีนั่นอยู่นี่ เอาเนอะ เอา ปุ๊บกาวของพี่ไหวกันเลย
เล่น อืม
แต่รถมือมันจะว่างนี่
บนไปอ่ะดู
โอเคปล่อย ทางไหน ทางไหน
คุณจับไม่รอดว่าดูดิ
ปล่อยปล่อยปล่อย มา โขกันมั่งแต่ยะเต็มเต็มเมืองเลยเต็มจ่าเลยนั่นโขมั่งตา อืมโขกับ
มาไม่ดีก็
กับดินไม่มีเหรอ นี่นะปุ้ยมือนี่จ่ายตะกร้านมจีนนี่ ปนันเลยเหรอ เอาเลย ปลาลาว
เรือลักเลย เรือปูเมีย
ถูเต้าเนาะ ถูเต้าเนาะ
ปูเมียวะโปโปโปหลามนะ
ตัวตุ๊บเนี่ยนี่ โอ้ย นี่ปลาไปกั้งแบบตูเกลเนาะ
มัน
โอ้ยนี่เดี๋ยวก็มาจับก็ได้ตุ้มไปก่อน วันนี้ดีแซมนี่จับจากลิงมันนี้ไป
จับยาง
นี่จับยากเพื่อถูกปักลงตาปักลงที่ปักลงเออ เออ นั่นแหละ ปลาแล้วเหรอจ้าตีนี้จุ่มมันมาโยมาโยตีนี้
โอ้บังอัดโปโปโป
โอ้ในนั้นโอ้ ไอ้ปลาได้เหรอต้นมารู้จักปลากัดเลยไหม
มาหลายใจหลายใจมันดินอยู่
จริงเหรอ เอา เดี๋ยวไปโก้มันวันนี้ที่มันกลัวที่หนักมันต้นกันเล่า โอ้มเต็มบ้านเต็มเมืองเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยเต็มกวดแล้วไอ้
ใจรอด
โอ้ยบรรยากาศก็ดีหรือครับทีนี้ลูกไอ้มาหมากดูเลยเลยมอกเลยมอกโต้มเลยมอก โอ้โห อะไรล่ะ
เต็มปลาลา
เต็มปึ๊ด
น้อย ใช่เลยโอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้ล้น
โอ้ย โอ้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวให้ดิตัวให้ดิตัวกลองให้ดิ
อ้าวไม่ปวดยังเลย
โอ้ยยา ให้เด็กเอาเลย
ฮะ ยังเลยว่ะ
ไปด่านน้องเลยเอาไปพูดนี่ นี่ ไอ้ไอ้โอ้ยตัวนี้ โอ้ย โอ้ยโอ้เต็มเต็มโอ้ยโอ้ยตัวนั้นลืมเลยลืมเลยผมไรตัวนี้โอ้โห โอ้โหนี่เตะปะเนี่ยเตะก็เอามัน
ในโรงกันนะเนี่ยสิ
โอ้โหย่าไม่ไปอยู่นั่นเลยอ่ะ
เราตั้งในโรง
โอ้ย โอ้ โอ้โหตัวกัดตัวกัดตัวตัวกัดตัว
ลืมเลยเราเว้นตัวกันเดียว
โอ้ยตัวนั้นเขานะอืม ไม่ไปอยู่นั่นเลยเต็มตรงนู้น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  นู้นจุนนู้นเต็มเอ่อ
แม่ตัวตีเด่นจับ
นั่นเลยอยู่ข้างในด้วยอยู่ข้างในด้วยอยู่ข้างในด้วย
ตัวบนนั่นเนาะ ตัวบนตัวบน
อันนั้นนั่นลวดน้ำขึ้นไปแล้วบัวน้ำแล้ว
อู้ โอ้อะไร
โอ้น้ำไม่จับตีกวาดเล่นเลยอ่ะ
บ้าน
โอ้ยตัวเนาะโอ้สุดยอดมาด้านเลย
เอ็มปึ๊ด
อืม อย่
จับ
ลืม
า
ตีโรง
เลยก็
ปกติปลาตากูเลยครับตอนนี้นี่เลย ได้กลิ่นดวงเลยนี่นี่ โอ้ตัวเท้าแน่ออกมา โอ้หางแหกเร็วนี่เลยที่ไม่ผือผ่าอ่าตัวกัดเลนผ่าประตูพยาบาลไม่ผือ
ไม่ปลื้มมันมันได้ลบ
ไม่ไม่กี่วันไม่กี่วัน มันนี่
แต่ว่า
ไปอีกมันเลย โอ้ยดูฮะตัวอะไร อืมแกมเกี่ยวปุดเลย อยู่ไหนเจมอะไร
ฮะ
อยู่ตรงไหนเด็ก
เดี๋ยวป้อมยิงแม่แต่ดู
เอ็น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 โค้ง
จักขึ้นมาเลยดิ
เอ็นโค้ง เอ็นอะไร
ไม่
อ๋อเอาจ่าลงไปที่ เอ็น
ไม่เจ๊เราตักฟองขึ้นมาได้กันนี้เราตักไม่ไม่มีอ่ะ
นั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละนู่นเอาตะกี้นู่น เอาตะกี้ที่แทมแทมตรงนี้ นี่ตรงนี้ ต้นลงไปตัก
อันนี้ทำไมเจ๊ฟอง
อันเนอ
อืม เจ๊มจนยับยับปนนี่
เดี๋ยวที่ ในเลยที่อยู่ตรงไหน
กันเลย เย็บไปต่างนู้น
นี่นี่ตีแบบนี้แล่แล่ดีแล่ดี มีคนมาต้นหมาคน
เมีย
เลย
เอามาลูกปลา
ลูกปลาเลย อ่ะพอไปก่อนได้ตัวเมียกันได้แล้วนะมา ป่าป่าเจ๊กป่าเจ๊ก
อ้าว ดีมาเล่นเหรอ
ป่าเจ๊กป่าเจ๊กให้เขาเลี้ยงเอาเลย เลี้ยงเอาบางนะครับผม อ่าวันนี้ปลาไหลเนื้อนะครับทีนี้ของรังของรัง อู้น่าจะ
เนี่ยของนั่น
เดี๋ยวแต่รุดเดินหน้าเลยโฟงมั้ง ของรังแต่นี้เดี๋ยว
ป้าตีมันช่วยช่วยกัน
เนี่ยตีเป็นนิมโยนี่จริง
ปลาเลยอยู่เจ๊เว้นดู
อ๋อ อะไร
ปลา วันเนี้ยก็
น้อยอืมนั่นเลยเดี๋ยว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  นั่นแหละของบักกัด นั่นเลยที่ หรือ
เอา
อะไรที่อะไรที่
ปลารูด
ยกมายกมา อะไรที่อยู่นั่นแหละ
ปลารูด
ฮะ ยกยกนี่นะไหม โอ้ยเห็นโค้งเลย
หอยกล้องอะปลารุ่น
เติมไม่ได้ อายกเดี๋ยวยกต้นลงไป อะรู้
อันเลย
อะรู้อยู่นั่นแหละตัวเมียเลยส่งเลยที่
จะได้
อ๋อมันคิดต้องตามลงไป อืมมันปานนั้นนะ อ๋อ ตั้งเลยตั้งเลย
จากของอ่ะ
อ๋อไหลไปไหลไป
เนี่ยไม่มี
อืม
ตรงเนี้ยไม่มีใครมาคบมันเหมือน
เออ
หัวนี่ปิดอยู่
รู้ไงแต่รู้จับมันจริงเดี๋ยว โอ
เออแต่รู้นั่นนี่
้ เอาตัวเต้าเลยได้เดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวยกยกขึ้นมายกเลยนะ
มาไม่รู้นะ
อืม ไม่ตายกันเลี้ยงไม่โตเลยดิ
จริงๆว่าใจเอ็นดีมั้ง
ในนี้เมื่อบอกในนี้ใช่ไหมเพื่อนมาในนี้มันคิด
อืม
คิดนี้อุ้ย ไปตรงนี้ นี่ตรงนี้ แต่รถแรงๆอยู่นี่ว่าตรงนี้เราว่างไหลป่ะนี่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  ไหลแล้วปะ
เดี๋ยว
เออ
ระวังระวังนะ
อะไรอยู่วะ
อืม
อยู่ไหน
เมียเมีย
ในที่ปูเมีย
เมียเมียเมีย
ปูแหละ
อ๋อปูปู
ปูเนี่ยออกมา
อืมปูตอตี้
เออปูตัวที่เลี้ยไม่ตัวที่เพื่อนหน้าว่าวิ่งมาจากนู่นอะไรเงี้ย
จักเนี่ยตรงนี้มัน
อืม มา ลุงเดี๋ยวเล่น อ่าเห็นไหม ชัดเจน
เดียนดุ้งเดียนดุ้ง
ขาลุยแล้ว
ใจกี่ตัวya tarut
ขาลุยแล้วได้แล้วครับก่อนแล้ว
Tungguin konta.
นี่ตัวนี้อยู่นี่
เลย
นี่อ่ะ
ร้อย
อ๋อเลยนักคิดวันนี้ เรามาประมาณสักเดียวตามพี่มาที่นะโอ้วันนี้ได้เยอะแยะเลย ตัวผู้ตัวเมียทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ครับผมเดี๋ยวก็
ของกงเต็มปิ้ง
เอ่อบางช่วงก็กดกัด ไอ เอฟ ซี บ้างนะครับมีตัวเมียด้วยกัน โอเคตรงนี้เรียกว่า
อันตอนนี้
กลองรังใช่ไหมอ๋อเข้ามากันได้นะครับบรรยากาศนี้ประมาณนี้เลยครับสวยงามมากเลย เป็นบรรยากาศที่สวยมากที่วิวที่อาปากาศที่สวยที่สุดเท่าที่ผมเคยหามาเลยนะครับ อ่าแล้วก็ตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมโอกาสหน้าพบกันไหมแล้วกับเราสาโรจน์วิถีใต้ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
บายบาย บายบายดีเดี๋ยวว่าดี
ยกอยู่ใต้เปื่อยนู่นนะ